นี
นี่เอาเรานะ
่ อะไรมาส่งลูก
เอาไปแกะได้
พี่จังแกะให้น้องซิมันคืออะไรลูก
มันจะมีอุปกรณ์ให้อยู่หลายอย่างนิดนึงอันนี้
จะไป ต้องทำ
เวสป้าดูซิ
แล้วก็มีแผ่นให้
อ๋อ มีอะไรลูก คู่มืออ้าวเปิดเลยเหรอนี่
ใช่ แล้วก็มีสองอันนี้ให้เขาแถม
แถมด้วยเหรอลูกนั่งก่อนลูกเวสป้า
ใช่มี หยิบทำไมเปิดละ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ตรงไหน
นี่นะปีนี้มาให้แล้วก็อันนี้ด้วยนะ
ปังปังปัง
ใช่มีแค่ 3อย่างนี่ไง3อย่าง
นี่นะ แต่อันนี้จริงๆเขาใส่ถ่านตรงนี้นะแต่ว่าเขาไม่ได้มีถ่านมาให้ใช่ไหมลูก
ใช่เราต้องซื้อถ่านเอง
เราเพิ่งไปซื้อมาใส่ แล้วตอนนี้เวสป้าก็เปิดแล้วเพราะเวสป้าใจร้อนมาก เวสป้าจะ ลองดูดิลูกหาสมบัติยังไง
อย่างสมบัติ
เวลาเราไปทะเลปุ๊บโอ้อย่างนี้เลยใช่ไหมเราต้องจี้ตามพื้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เราลองจี้เหล็กสิเอาแหวนพ่อเอาดูสิ
สมมติว่าเป็นสมบัติ
โอ้นี่เขาจะหาแหวนเจอเลย
นี่แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
กำไรไม่เจอนะ อะไรดูสิ จะเป็นโลหะเป็นเหล็กได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่พี่มีโลหะอยู่
เดี๋ยวเราจะไปเล่นทะเลกันใช่ไหม
ไอ้เอาวิชาสมบัติ